ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Free Fire เช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาอัพ rank กันนั่นเองนะครับ ซึ่ง <coughs> ผม rank Platinum 1แล้วนะครับจาก Silver เนาะ นี่ครับเพื่อมาอย่างสลุยแป๊บเดียวเองนะครับ ก็ <coughs> ถือว่าเร็วมากนะครับโหมดจัดอันดับเนี่ยครับ นี่นะครับ rank Plat แล้ว Plat 1นะครับ โอเค ไหนมีเพื่อนได้ชวนบ้าง อ่ะ ไม่มีครับก็ไปเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวตัดไปเลยก็เลย โอเคครับท่านผู้ชมเรามาต่อเลยนะครับตอนนี้เราก็ลงมาแล้วนะครับ นะครับตอนนี้เราจะแคมป์นะครับ โอเค เพื่อนเหรอ เดี๋ยวลงแป๊บนึงนะครับ <coughs> ได้แล้วนะครับโหสะพานนั่งเตี้ยมากเลยครับผมอยู่สูงนะครับ นี่ปืนอะไรเนี่ย ได้แล้ว เอาค้างไปแล้วครับเนี่ย โอเคนะครับ ไม่เจ็บป่ะ โอเค นะครับ ค้างมากเลยอ่ะเดี๋ยวฮิวเลือดก่อนนะ โอเคความจุดดับความร้อนนะจะจับจากพื้น จะจับกับพื้น นะครับ
คอยสั่งปิด
โอเค เดี๋ยว อ่ะ โอ้ยเจ็บอีกแล้ว เดี๋ยวหนูจะทำนะครับเดี๋ยวหนูฟังให้เลย โอเคครับ เก็บมาก่อนนะครับ ได้แล้ว ถ้าใครว่าคลิปผมน่าเบื่อนะบอกไปเลย ได้แล้ว นี่ครับ
ไปเอากระเป๋านักเรียนมาวาง มันเห็นควรมากเลยให้เร็วมากเลย
เธอก็ออกดี
ครับ
ป้าคงไปไหน
เออดีแล้ว
ป้าไหวหรือเปล่าไม่รู้
อืม
เดี๋ยวนี้เลยปะ
เนาะ
ดูที่จะไหว
ก็นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเนื่องจาก เราเองนะครับ
แป๊บนึงหนูใส่
ไม่ว่างเนาะก็ ขอตายนะครับแรงตายนี้ก็ลดไปเลย โอเคครับทุกคนวันนี้เรามาต่อนะครับไม่รู้นะครับตอนนั้นเราไปอาบน้ำนะก็ไม่มีอะไร รับพ่อนะครับ ตอนแรกนะครับเราโหลดหลุมอยู่ในน้ำเลยนะครับก็ ว่ายขึ้นมานะครับ เนาะ ตอนนี้นะครับเรา กลัวตายมากเลยทุกคนอยู่ในน้ำนะก็ โคตรกลัววงบีบเลย เดี๋ยว อันนี้ก่อน โอเค โอ้โหอะไรฟังครับเนี่ย คืออย่าบอกว่าคุณมาฟาร์มไปหมดแล้วอะ เฮ้ย กัน อะไรอะ ไม่มีแล้ว ตายครับ และนี่แรงหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ออกก่อนนะครับ โอเคครับ อ๋อมันออกแบบนี้นะครับไม่ใช่ EXP นะครับ ใช้แรงหรือเปล่านะไม่รู้นะ กลัวมากนะว่าจะเป็นแรงหรือเปล่านะถ้าเป็นแรงนะก็ลดไปแล้วนะครับ แรงครับ ก็นะครับสรุปแล้วแรงครับ บวก7 ลบ 2ครับ เฮ้ยแปลกใจ โอเคเดี๋ยว ตีก่อนนะครับ ยังไม่มีใครรู้โอ้โหไดมอนด์2ครับจะเชิญนะครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ก็โหลดขึ้นแล้วย่อ ตอนนี้นะเรามาแล้วเนาะ นะครับ โอ้โหแล้วเพื่อนก็
เจ็บไหมป๊าป๊า
พามาลงที่โหดด้วย โคตรน่ากลัวเลยทุกคน
แหม
ลงตรงนี้อ้าว
หนูมา
ตายแล้วหนึ่งคน
เจ็บพี่เลย
ทำอย่างนี้สิครับท่านผู้ชม
เออป๊าป๊าเดี๋ยวหนูอายุ12 ค่อยได้ฉีดวัคซีนซีโนอะไรอ่ะ
อ่ะเฮ้ยนี่ครับ ไปแล้วไม่อยู่แล้วใครจะอยู่ล่ะ
ฉีดซีโนไม่ได้หนูฉีดนี่
ใครจะอยู่ล่ะ
ไฟเซอร์
เออนั่นแหละไฟเซอร์เขา
โอเค
โรงเรียนเขาจะให้ฉีดไฟเซอร์
ได้ละ
เจ้าแปะหนูทำไมเนี่ย
โอเค เดี๋ยวกระเป๋ามาก่อนนะเพราะฉะนั้น หนีได้ไหมเพื่อนอยู่ข้างๆหนีไม่ได้
หืม เสียงอะไร
ไหน
ฮะ อ๋อ
อาชีพป๊า โอเคครับเรามาต่อเลยนะเมื่อกี้นี้ก็คุยกับพ่อได้ yes หนึ่งเนาะ มีอะไรให้รับรองบ้างเอ่ย ตรงนี้เป็นกระเป๋าออกอะไรก็ เอาตรงนี้
ตอนลงรอ
โอเค
มิสซี
ว่าไงเพื่อน
คือเราลงเราอาจารย์พูดได้
ยึบ ยึบ
ดูเป็น
แน่น
เดี๋ยวนี้
แน่นแน่นแน่นโอเคครับ เมื่อกี้นี้ก็เล่นไปนิดนึงนะครับท่านผู้ชม
เนี่ย
อาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะ วันนี้เรามาอัพแรงกันนะครับ ลืมเลย ลืมกราบสวัสดีท่านผู้ชมเลยครับ นะท่านผู้ชมก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าช่องอะไรนะครับก็ ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ ฮะ ตอนนี้หนีแป๊บนึงนะ ไม่อยากอยู่กับใครทั้งนั้นครับอยากอยู่กับเพื่อนเดี๋ยวตาย การตายไม่น่าร้อน ส่วนขนาดนั้นเลย เข้ามาก็เห็นศพแล้วอยู่ด้านนี้ เนี่ยนะเป้ามาชี้เลย ยังไอ้วอก็ไม่ได้ โอ้โหเพิ่งขึ้นมาได้มึงจะงงอีกแล้วเหรอ ปล่อยตาแตกไปเลยอะ นะมีคนดูเนอะ
แล้วก็
อยากชุบชีวิตเขานะแต่ชุบไม่ได้
ที่เล่นกับพีอ่ะ
เอ้ยเอามา
เกียร์
ไอ้เหี้ย โอเคแต่เพื่อนเขาก็ยังให้ UMP เราเนาะเอาจริงเพื่อนเขาไม่เก็บนะเพื่อน
เรื่องนี้ก็เป็นประเด็น
เพราะนะผมรู้แล้ว
พูดอะไรแล้วก็มีคนเนี่ย
เดี๋ยวนะครับ เก็บของดีรออะไรอี
ทำไมมอไซค์ข้างล่างอ่ะ
ก็นะครับอ่ะให้เรามาตรงนี้เนาะ เขาน่าจะไม่ขึ้นมาหรอก อาจจะนะขึ้นมาจริงๆด้วยครับ กระโดดขึ้นก่อนนะอย่าทำเสียง ตรงนี้เขาพูดขึ้นมาไม่ได้เนาะ ถ้าได้ยินเสียงเขาเจาะไอวอลนี่ก็คือรู้เลยอ่ะ ยังไงก็ฆ่าได้แล้ว เพราะว่าแบบจะกระโดด ป้าอย่างนี้เลยนะครับก็ <coughs> ติดตามชมกันนะครับ เดี๋ยว เสียงอะไร
หัวมันเปียกกันนะสระผมเหรอ
ครับ
มันไม่ทำผมไม่แห้ง
เงียบครับ ตั้งครับ โอ้โห ไม่ตก โอ้ทุกคนตายแล้วว่าอะไรครับเนี่ย นี่ครับด่าไม่ได้นะถ้าด่าได้ด่ายับเลย นะเป็นคนอย่างนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวรอก่อน นะ <coughs> โหแพลทินัมนะครับ ไม่สามารถเล่นง่ายได้ครับ ดูฮีโรอีนี่มันจะยากแค่ไหนครับเนี่ย <laughs> นะเดี๋ยวเรามาดูแรงกันนะว่าแรงจะเพิ่มไปเท่าไหร่เนาะ <laughs> อัดไป10 นาทีแล้ว มาดูกันครับ ก็ ผิดเลย <coughs> ก็โอเคครับ อันนี้ไม่ประสบความสำเร็จนะเพราะฉะนั้นจะไม่อัพแรง ตอนกลางคืนอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะเราจะอัพแรงตอนเช้านะไอ้นี่ฮีโรอีไม่ใช่เหรอมันเร็วจัง นี่จริงครับทานไม่เคยเล่นกับผมเลยนะเกลียด ลบชื่อแม่ง โอเคครับ ก็หมายเป็นบอลเทพแล้วล่ะเนาะ ก็แบบอาจจะเป็นลมนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงนี่เป็นไงล่ะก็นะครับใครอยากทำแบบนี้นะก็ ดูเลยนะครับไอตัววีกลมๆเนี่ย ผมเอามาจาก ลักษณะพิเศษนะก็โหลดมาเนาะแล้วก็เป็นแอปลักษณะพิเศษนะโหลดมาได้เลย แอปลักษณะพิเศษนะโหลดมาแล้วมันจะเป็นตัวหน้าใครก็ไม่รู้อ่ะแล้วก็ใส่หมวกพระราชานะครับส่วน กราฟิกข้างหลังนะมันก็จะเป็นสีเหลืองนะกดพอกดเข้าไปนะแล้วก็กดสร้างลักษณะเสร็จแล้วก็กดหาตัวอักษรนะหาตัวอักษรเสร็จก็ใส่ตัว S ไปเลย แล้วก็พิมพ์ตามนี้เลยนะครับเนาะ ใส่ชื่อด้วยนะไม่เจอนะเว้นวรรคใส่เว้นวรรคอันนี้ก็ใส่ชื่อก็ใส่ไปเลยก็ได้นะครับ เนี่ยพอใส่เสร็จแล้วมันก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ พอใส่ชื่อสีอะไรก็ใส่ได้นะครับ แล้วผมเป็นกองโชว์กับนินจาได้เมื่อวาน จำพัดเพิ่มได้เมื่อวานนะครับ พอนะครับเดี๋ยววันนี้เราเล่นโหมดอะไรดีกันบ้างนะ วันนี้เล่น 4v4 แล้วกันนะครับเล่นเดี่ยวไป พอนะครับ ตะลุยครับ ตะลุย 4v4 นะครับ ตะลุย 4v4 เนาะโอเค ตอนนี้เรามาแล้วนะครับก็ ซื้อปืนไปเลยนะเพิ่งมาตาที่หนึ่งนะแล้วมันก็ตัดนะครับก็ เปิดไม่ทันนะเปิดคลิปไม่ทันนะตาแรกยังไม่ได้เล่นเลยนะครับก็มันไปตาที่สองเร็วมากครับยังไม่ทันเปิด FM ตัวนี้เลยนะยังไม่ทันเปิดคลิปต่อเลยเนาะโอเค โอ๊บ ชิก มาชิกมัน เดี๋ยวหนีก่อน
ได้ฟังตอน
ไลท์สปอร์ต ทำไม่ติดเลยโอเค เจอแล้วนี่ไงกระด้งเลย จัดด้วยนะครับนะ เวิร์ดไลน์อีกแล้ว นะครับ มาเลย มันกัน โอ้แตกอีกแล้ว เวิร์ดไลน์ อ่ะ โอเค ก็เรามาต่อกันเลยนะครับประเดี๋ยวก็ มีอะไรนิดนึงนะ โอ เคอ้าวซื้อพืชอะไรไม่ได้เลย โอเค ได้แล้ว กระโดดขึ้นนะครับ ถ้าใครมาดูช่องผมนะครับอย่าถามนะว่า เมื่อไหร่จะเปิดกล้องนะครับก็ ไม่อยากเปิดนะครับ
เอาไม่เป็นไร
เมื่อไหร่ทุกคนขอมาถามเลยนะยัง
อุ้ยประมาณยาย จะตายจะตาย
โอเคครับท่านผู้ชมเรามาต่อเลยนะตายไปแล้วนะครับก็นะครับ ทีนี้ก็ นะ ถ้ามีคนคอมเมนต์มาเยอะนะบอกให้เปิดกล้องก็เดี๋ยวจะเปิดให้นะ ภายในไม่กี่คลิปนะ
Double kill.
โอเคครับเรามาต่อเลย ก็อัดไป14 นาทีแล้ว ฝากกันติดตามนะเอาไม่มี อ๋อ อ้าว ไอ้นี่น่าจะอ่อนนะตาย
เฮ้ย นั่นรถขับเองหรืออะไร
ยืนเพื่อ มันพันยาได้หรอ ตาย มาสอบอยู่ นั่นไง AFK แม่งเนี่ย อ้าวไปแบนมันเพื่อ กดไลค์ให้มัน นะครับโอเคมาตาสาม ปืนที่ผมชอบก็ได้คือมาช็อตที อ่ะเริ่มแล้ว โอเคครับ
กินยายัง
นี่นะ นี่นะเฮ้ยหนีไปไหนหนีไปไหน
เฮ้ย ไม่เจอพี่เกิด
นี่นะเข้าพอดีครับ โอเค โอเคที่ 307X ใช้ได้ นะครับช่องผมก็ NEK007X S Ch จุด ยาวมาก ก็ไม่เท่าไหร่หรอก โอเคมันน่าจะกระโดดขึ้นสปริงเทล มั้งอะ แป๊บนึง ช่วยเพื่อนก่อนนะ คนที่ใกล้ที่สุดก็จะช่วยกันนะ โอเค มาหลบก่อน แตก ตีนะแตก สวย น่าจะคนนั้นคนเดียวแหละครับ รอเลยรอยิงเลย
คุณตามมึงได้ไง
เล่นในโทรศัพท์นะครับ อ้าว แตกได้ไงแตกได้ไง โอ้แล้วเราก็เปิด skin ไว้ด้วยเนาะ โอเคครับ เราแป๊บนึงนะ ตั้งก่อนครับ ตั้งแล้วก็ลงไป
Double kill.
ไปครับ ชุบก่อนชุบก่อนตาย
ไอ้มันที่
<coughs>
เมื่อกี้
ตายแล้ว เราเกิดใหม่ โอเคบาลีก็บาลี อ่ะเหมือนเก็บปืนเอหลับนะ โอเคนะ ไปอยู่ก็ค้างอ่ะเออ ถ้าผมเล่นบาเลนนะทุกคนน่าจะเดาถูกนะขึ้นไปตรงนี้เลย ไม่ธรรมดานะครับ โอเคน่าจะมีคนแหละ ต้องมีแหละต้องมีแหละ เจอแล้ว ตั้งหัวแตก เดี๋ยวจะกินแล้วนายชุบตัวเองเองนะ เพื่อนน่าจะชุบตัวเองอยู่ อ้าวมันไม่ชุบเองอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ ชุบเองเลย ปัญญาอ่อนแล้วอ๋อ มันชุบตัวเองอยู่เพิ่งเห็น แตก ไม่นะไม่ได้ตอนนี้
มึงพูดกูได้นะ
ไม่ว่างแล้ว
First blood.
ไม่ต้องตกใจหรอก
นี่มึงเลิกพูดสักทีได้ไหมเนี่ย
Double kill.
โอ้โหตายแล้ว <coughs> นะ แบบโคตรกากอะ ก็นะครับเรามาต่อกันเลยนะ เดี๋ยวรับของแป๊บนึงนะ อันนี้น่าจะครบแล้วแหละ สวยสวย ทำไมมันไม่แจ้งเตือนสักครั้งเลยว่าเป็นให้เลย เดี๋ยว รับก่อน ทำไมไม่แจ้งเตือนวะ จะให้มาเพื่อนะ ให้มาเพื่ออะไรวะไม่สำคัญ เนี่ยโอ้โห โอเค มันรับเยอะมาก รับก่อนรับก่อน โอ้ นี่หมดเลยเนี่ย มันจะแบบรับลื่นนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เลยลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับจะได้ลงคลิปใหม่ๆแล้วก็ลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย โอเคครับ